สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะเข้าสู่รายการรู้ทันยานยนต์กันแล้วนะคะคนที่เป็นคนรักเทคโนโลยีและก็รักเรื่องยานยนต์ห้ามพลาดโดยเด็ดขาดค่ะรายการนี้ผลิตและสร้างสรรค์โดยบริษัท Watchdog จำกัดค่ะในช่วงคุยเฟื่องเรื่องรถในคืนนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องสายพานค่ะปัญหาสายพานนั้นนะคะถือว่าเป็นปัญหาหนึ่งที่หากว่าคนใดหรือว่าเจ้าของรถคันไหนเนี่ยนะคะประสบพบเจอก็คงจะสร้างความปวดความปวดหัวให้ไม่น้อยเลยนะคะยิ่งถ้าหากว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยเข้าใจหรือไม่ค่อยรู้เรื่องรถยนต์นะคะก็อาจจะยังไม่รู้ว่ารถยนต์ของตัวเองนั้นใช้สายพานประเภทไหนนะคะและมีวิธีการดูแลอย่างไรบ้างวันนี้ก่อนจะสายเกินไปนะคะมาเรียนรู้ว่าสายพานนั้นมีกี่แบบแล้วก็ต้องดูแลอย่างไรกันบ้างนะคะรวมไปถึงการเลือกซื้อด้วยกับคุณชัยพรสิริสวัสดิ์ในช่วงคุยเฟื่องเรื่องรถนะคะส่วนเทคโนโลยีในวันนี้นะคะเรายังคงเกาะติดกับเรื่องการขนส่งสินค้าทางอากาศค่ะยังมีข้อมูลและก็เรื่องราวน่าสนใจอีกนะคะอย่างเช่นสินค้าประเภทไหนบ้างที่สามารถส่งได้อัตราค่าบริการจะถูกหรือว่าแพงมากแค่ไหนที่สำคัญจะมีการจัดวางสินค้าบนเครื่องบินอย่างไรบ้างติดตามกันได้ในช่วงเทคโนโลยีเพื่ออนาคตค่ะ
สิ่งที่สึนามิพัดไปจากเราไม่ได้ นั่นก็คือโอกาส
มหาวิทยาลัยรังสิต ร่วมสร้างสังคมแห่งการให้และการแบ่งปันโอกาส
เข้าสู่ช่วงเทคโนโลยีเพื่ออนาคตกันแล้วนะคะการขนส่งนั้นมีหลายช่องทางนะคะวันนี้เรื่องของการขนส่งทางอากาศนั้นนะคะก็ถือว่ากำลังได้รับความนิยมความสนใจจากประชาชนทั่วไปด้วยนะคะปกติแล้วเนี่ยการขนส่งสินค้าทางอากาศนั้นนะคะจะเป็นในลักษณะของบริษัทโรงงานที่จะส่งของไปหลายๆไปจำนวนเยอะๆมากๆนะคะแต่ว่าวันนี้คุณผู้ชมเองถ้าหากว่าต้องการส่งสินค้าแล้วก็มีความจำเป็นต้องส่งอย่างรวดเร็วนะคะไม่ว่าจะเป็นระยะใกล้หรือว่าไกลก็สามารถเลือกใช้บริการอย่างนี้ได้นะคะแต่ว่าอัตราค่าบริการนั้นประเภทสินค้าหรือว่าการจัดวางจะเป็นอย่างไรต้องไปติดตามติดตามชมกันเลยค่ะ
อัตราค่าบริการในการขนส่งสินค้าทางอากาศตรงนี้เนี่ยนะครับเขาก็จะคิดตามสองส่วนนะครับส่วนแรกก็คือคิดจากขนาดของสินค้าก็คือกว้างยาวสูงหรือเรียกว่า dimension ของมันอีกอันนึงครับเขาคิดจากตัวของ gross weight gross weight ก็คือน้ำหนักรวมของสินค้าเช่นน้ำหนักรวมของทั้งตัวของสินค้าและรวมน้ำหนักของกล่องด้วยนะครับเราคิดเป็นสองส่วนหากว่า สินค้าคุณมีขนาดที่ใหญ่มากนะครับแต่น้ำหนักน้อยมาก เช่นพวกนุ่นนะฮะนุ่นเนี่ย volume มันจะใหญ่ มันจะกิน space บนเครื่องบินไปเยอะมากแต่น้ำหนักเบาคราวนี้สายการบินจะคิดจากอะไรสายการบินก็เลยบอกว่าถ้าเกิด volume คุณมากแต่น้ำหนักคุณน้อยสายการบินก็จะคิดจากตัวของ volume แต่ถ้าเกิดหากว่าสินค้าคุณเป็นสินค้าชิ้นเล็กๆนะฮะเล็กมาก คือ volume มีน้อยแต่น้ำหนักหนักมากสายบินก็จะคิดตามส่วนของน้ำหนัก รวมทั้งหมดก็คือ gross weight นะครับและคราวนี้มันก็จะต้องดูเกี่ยวกับตัวของประเภทของสินค้าด้วยครับว่าถ้าเกิดประเภทของสินค้า เช่นผักสดผลไม้ห้ามวางใกล้กับพวกสัตว์มีชีวิตหรือว่าไดไอซ์ห้ามวางไว้กับพวกสินค้าอันตรายพวกนี้มันก็จะมีข้อห้ามต่างๆของกฎ ไอ อาต้า ที่เขากำหนดขึ้นมาในการวางหรือว่าการจัด space ของสินค้าถ้าหากว่าเป็นศพผู้เสียชีวิตตรงนี้เราก็จะแบ่งย่อยเป็นสินค้าประเภทสินค้าพิเศษจะแยกย่อยเป็นประเภท human remain นะครับ human remain ตรงนี้เนี่ยการการขนส่งศพนะครับเขาจะมีการขนส่งเป็นสองรูปแบบก็คือขนส่งเป็นแบบตัวของศพที่ยังไม่ได้เผาแต่อันนึงก็คือขนส่งเป็นแบบศพที่เผาแล้วที่เรียกว่าอัฐินะครับทั้งสองรูปแบบนี้เนี่ยอัตราค่าบริการจะต่างกันถ้าเกิดเป็นศพที่ยังไม่ได้เผาตรงนี้อัตราค่าบริการในการส่งสินค้าทางอากาศก็จะสูง นะครับเพราะว่ามันจะต้องมีการดูแลเป็นพิเศษจะต้องมีการมา ทำภาชนะบรรจุจะต้องมีการเคลียร์พิธีการทางศุลกากรในการขาเข้าเพราะว่ามันอาจจะมีการซ่อนสิ่ง พวกอะไรอะยาเสพติดหรือว่าสินค้าเฮโรอีนอะไรต่างๆเข้าไปในตัวของศพขั้นตอนอาจจะต้องยุ่งยากหน่อยเพราะว่าจะต้องไปมีใบมรณะบัตรนะครับมีใบตรวจสอบต่างๆเพราะว่าพวกนี้เนี่ยถ้าหากว่าเราส่งศพที่ยังไม่ได้เผาเนี่ยโดยส่วนมากถ้าเราส่งข้ามประเทศไปเนี่ยศุลกากรที่ประเทศต่างๆส่วนมากเขาจะไม่ค่อยมาเปิดโรงตรวจ นะครับดังนั้นเนี่ยอาจจะต้องมีเอกสารอะไรที่ยืนยันว่าว่าข้างในคือศพจริงๆส่วนถ้าเกิดเป็นในส่วนของอัฐิตรงนี้เนี่ยเรทเขาจะคิดตาม normal rate ก็คืออัตราปกติทั่วๆไป
ในช่วงหน้านะคะช่วงคุยเฟื่องเรื่องรถเราจะกลับมาพูดคุยกันเรื่องสายพานนะคะมาดูแลสายพานก่อนที่จะสายเกินแก้นะคะยังไงห้ามพลาดกับคุณชัยพรสิริสวัสดิ์ค่ะ